สวัสดีครับ กิตนะครับ และนี่คือ Unexpired Stories episode สอง นะครับ ใน อี พี นี้มาคุยกันต่อเกี่ยวกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Story MFG วันนี้ผมจะมาพูด สอง หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกเนี่ยเริ่มจากราคาแล้วก็สถานที่ขายของ Story MFG ที่ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้พูดไปนะครับ แล้วก็จะชวนคุยประเด็นสั้นๆเกี่ยวกับคุณภาพของผ้าด้วย ส่วนหัวข้อที่สองเนี่ยผมจะพูดถึงเบื้องหลังแนวคิดของคุณซาอิต่อแบรนด์ แล้วก็วิธีการทำงานกับคุณเคที่ครับ แล้วก็ essay ที่เป็นบันทึกไดอารี่ของแบรนด์เนี่ย เช่นช่วงเนี้ยของปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Story MFG เขาทำอะไรอยู่ ซึ่ง Story MFG เนี่ยเขาเขียนบันทึกไว้นะครับ แล้วเขาก็เขียนเล่ามาเป็น essay เป็นบทความให้คนเข้ามาอ่าน แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่แบรนด์เขาเนี่ยกำลังเจออยู่ได้ณช่วงนั้นนะครับ มาเริ่มกันที่สถานที่ขายนะครับ ตอนนี้ Stock List ของ Story MFG เนี่ยมีเยอะมาก แต่ในบ้านเราเนี่ยยังไม่มีร้านไหนนำเข้ามานะครับ ถ้าจะไปซื้อด้วยตัวเองเนี่ยในประเทศใกล้ๆเนี่ยก็จะมีประมาณ หก ประเทศนะครับ เอ่อ ผมจะบอกชื่อเมืองชื่อร้านใน ไอ จี นะครับ เข้าไป search ดูกันได้ เอ่อ ที่แรกนะครับ ที่ญี่ปุ่นเมืองโตเกียว ชื่อร้าน หนึ่ง แอล ดี เค underscore shop สอง ที่จีนเมืองเซี่ยงไฮ้ร้าน Label Hood L A B E L H O O D สาม ที่ฮ่องกงชื่อร้าน Harvey Nichols นะครับ H A R V E Y N I C H O L S สี่ ที่เกาหลีเมืองโซลนะครับ Boon The Shop B O O N The Shop นะครับ แล้วก็ ห้า นะครับ ที่อินโดเมืองบาทาม ชื่อร้าน T E M P L แล้วก็อันดับ หก นะครับ เอ่อ ไต้หวัน ไทเป ร้าน หนึ่งหนึ่งห้า นี่คือร้าน หก ตัวอย่างนะครับ ที่ใกล้ไทยที่สุดละ ถ้าซื้อในออนไลน์เนี่ยก็ไปซื้อได้ที่ มิสเตอร์ Porter หรือ Sense Men's นะครับ หรือเว็บ Story MFG โดยตรงเลยก็ได้นะครับ ผมคิดว่าถ้าไม่มีเวลาไปเนี่ยซื้อออนไลน์ก็ดูสะดวกดี เพราะว่าเราสามารถ refund ได้ ยี่สิบแปด วันหรือว่า สามสิบ วันตามนโยบายของเขานะครับ มาพูดกันถึงราคาของแต่ละคอลเลกชันบ้างดีกว่า ราคาเนี่ยก็จะต่างกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ สามพัน จนถึง สี่หมื่น กว่าบาท ขึ้นอยู่กับว่าชิ้นนั้นเนี่ยมันเป็นอะไร เช่น สเวตเตอร์เนี่ยหรือแขนยาวเนี่ยตีเป็นเงินไทยก็เริ่มตัวละประมาณ หมื่น บาทนะครับ ถึง หมื่นเก้าพัน ขึ้นอยู่กับค่าเงินนะช่วงนั้นด้วยนะครับ ถ้าเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยเสื้อ bomber เนี่ยก็ราคาประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ปอนด์หรือประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท ส่วนกระเป๋าคาดอกเนี่ยก็ประมาณ สี่ถึงเก้าพัน แล้วแต่ไซส์กับรุ่นนะครับ แล้วก็หมวกก็เริ่มตั้งแต่ เจ็ดถึงแปดพัน ประมาณนี้ มาคิดกันเล่นๆแล้วกัน คุณคิดว่ามันแพงไหม ราคาประมาณนี้ สาเหตุที่เขาตั้งราคาเนี้ยมันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ครับ คือทางคุณซาอิดเนี่ยเขาอธิบายว่า งานพวกงานแจ็คเก็ตงาน indigo เนี่ยมันเป็นงาน handmade ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลย เช่นวัตถุดิบผ้าหรือว่า สีย้อมธรรมชาติของแจ็คเก็ตเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบที่มาจากฝ้ายไทยด้วยที่เข็นมือด้วยคนไทยนะครับ ของที่ไทยเนี่ยทาง Story MFG เนี่ยเขาไปได้ทีมงาน มานะครับ ทีมงานเนี่ยคือทีมงานของคุณป้าสุชาดา ซึ่งคุณป้าสุชาดาเนี่ยกับทีมของเขาเนี่ยก็ปลูกฝ้ายกันเอง แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติกันเอง ผมจะอธิบาย ให้เห็นภาพแบบคร่าวๆนะครับ ขั้นตอนก่อนจะได้เสื้อตัวหนึ่งมา คือหนึ่งเนี่ยก่อนจะมีฝ้ายเนี่ยเราต้องปลูกฝ้ายก่อนใช่ไหม หลังจากปลูกฝ้ายเนี่ยมันก็ใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะได้ฝ้าย หลังจากปลูกฝ้ายเสร็จเนี่ยเราก็ต้องเก็บเกี่ยวฝ้าย ไอ้ฝ้ายเนี้ยมันจะเหมือนขนมสายไหมงานวัดนะครับ มันจะเป็นก้อนสีขาวๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะทำการอิ่วฝ้ายหรือว่าดีดฝ้ายเนี่ย แล้วก็หมุนให้ฝ้ายเนี่ยมันเป็นแท่งเหมือนหลอด แล้วก็จะเข็นฝ้ายให้มันเป็นเส้น หลังจากที่มันเป็นเส้นแล้วเนี่ย เราจะทำการทอประสานเส้นฝ้ายนะครับ หรือที่เรียกกันว่าสื่อฝ้าย พอหมดขั้นตอนพวกนี้เนี่ย ทางกลุ่มชาวบ้านเนี่ยก็ต้องนำฝ้ายพวกนี้ไปย้อมธรรมชาติอีกทีนึง ซึ่งขั้นตอนการย้อมเนี่ย เขาต้องเอาเส้นฝ้ายเนี่ย มาต้มน้ำเพื่อไล่ไขมันก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็ตากให้มันแห้ง แล้วก็นำเปลือกไม้หรือว่าใบไม้สำหรับสีที่ต้องการเนี่ยมาต้มให้เดือด แล้วเราก็จะได้สีของเปลือกใบไม้นั้นมา หลังจากนั้นเนี่ยเราเอาฝ้ายที่ตากไว้ตอนแรกเนี่ยมาลงมาในหม้อ แล้วก็ คนๆกวนๆผสมกันให้มันเข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะได้ผ้าฝ้ายสีนั้นมา ซึ่งมันเป็นเทคนิคภูมิปัญญาชาวบ้านที่ทำด้วยมือ พอย้อมเสร็จพวกนี้เนี่ย เราถึงจะเอาผ้าเนี่ยไปทำความสะอาด แล้วก็ไปตัดเป็นเสื้อ ไปเย็บปกคอ ไปเดินด้าย ทำกระดุม ทำรังดุม อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็แปะป้าย เอ่อ แล้วก็แพ็ค อะไรอย่างนี้ ซึ่งพวกนี้มันใช้เวลาค่อนข้างนาน อย่างขั้นตอนการทอเสื้อของ Story เนี่ย เขาก็บอกว่าบางวันเนี่ย วันเดียวเนี่ยเขาได้แค่ตัวเดียวเองนะ ซึ่ง ก่อนจะตัดเสื้อเนี่ย มันก็ต้องมีการดีไซน์ฟิตของเสื้อด้วยใช่ไหม แล้วก็ ทำ pattern ของเสื้อด้วย ซึ่งขั้นตอนการดีไซน์พวกนี้มันก็ใช้เวลากันอีกพอสมควรเลย มาลองนึกดูกันเล่นๆนะครับว่า มันผ่านขั้นตอนมาทั้งหมดพวกนี้ จากภูมิปัญญาชาวบ้านในการทอมือทอผ้าเนี่ย แล้วก็ภูมิปัญญาในการย้อมสี แล้วก็ผ่านขั้นตอนการดีไซน์ออกแบบทรงเสื้อ ค่า marketing ค่าโลจิสติกเนี่ย ราคาต่อตัวเนี่ย หมื่นกว่าบาทเนี่ย ถือว่าแพงไหม กับเวลาทั้งหมดในการทำ คุณคิดว่ามันแพงไหม หรือว่าสมเหตุสมผลแล้ว สำหรับผมเนี่ย ผมคิดไปคิดมานะครับ ผมก็เลยจะมาชวนคุย ชวนคิดกันว่า เราเนี่ยกำลังมองข้ามบางสิ่งบางอย่างของผ้าไทยไปอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าแบรนด์จากอังกฤษเนี่ยเขาเอาวัตถุดิบของบ้านเราไปใช้ใช่ไหม มันเขาขายเป็นหมื่นได้เนี่ย เราขาดอะไรที่เขามี ในความคิดส่วนตัวของผมอะ ผมว่าเรามีของดีอยู่ในมือตอนนี้ แต่จะทำให้มันดังกว่านี้ ผมว่าเราขาดด้านดีไซน์นะครับ ขาดความ modern ของดีไซน์ไปหรือเปล่า อย่างเช่นแบรนด์ Story mfg เนี่ยเขาใช้ผ้าไทยใช่ไหม แต่ว่ามันไม่มีลายไทยหรือว่าลายอะไรที่มันบอกความเป็นไทยเลย ตอนแรกที่ผมดูเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นผ้าไทยนะ อืม เพราะว่าเวลาเราพูดถึงผ้าไทยเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย ภาพในหัวเนี่ยมันต้องมีพวก ผ้ามัดหมี่ลายผ้าถุงอะไรพวกนี้ใช่ไหม ซึ่งไอ้พวกนี้มันก็มีเอกลักษณ์ มีความสวย มียุคของเขา แต่ถ้าจะมาประยุกต์กับปัจจุบันเนี่ย เรายังขาดความ modern ของดีไซน์ไหม หรือว่าเปลี่ยนการออกแบบให้มันเป็นลายสากลขึ้น แต่ยังใช้ผ้าไทยอยู่ดีไหมนะครับ แบบสมมุติในอนาคตเนี่ย เราอาจจะมองกลับมา เราอาจจะเห็นว่าผ้าไทยยุคแต่ละยุคเนี่ยดีไซน์มันเป็นยังไง เช่น ยุค boomer เนี่ยผ้าไทยลายมัดหมี่ ยุค Gen Z เนี่ยผ้าไทยทำเสื้อ workwear อะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถทำได้ไหม อันนี้เป็นคำถามที่ผมคิดมาเองเล่นๆนะครับ ผมคิดว่า ผมจะไปงานที่ขายผ้าไทยเนี่ย แล้วก็จะไปหาคำตอบจากกูรูผ้าไทยเกี่ยวกับวิธีการออกแบบของเขา ซึ่ง เขาอาจจะมีมุมมองที่ผมไม่มีก็ได้ อันเนี้ยผมอะสนใจแล้วผมก็อยากไปศึกษาเพิ่มเกี่ยวกับผ้าไทย แต่สำหรับคุณเนี่ย คุณคุณคิดว่ายังไง ลองคอมเมนต์บอกกันได้เกี่ยวกับการใช้ผ้าไทยแต่ดีไซน์ให้มัน modern ขึ้น หรือว่า ถ้ารู้จักแบรนด์แบรนด์ไทยแบรนด์ไหนที่ใช้ผ้าไทยที่มีดีไซน์ที่มันมีความ modern ขึ้นเนี่ย ก็บอกกันได้นะครับ ผมก็อยากสนับสนุนนะครับ มาต่อกันในหัวข้อที่สองครับ ก็คือแนวคิดแล้วก็ essay หรือว่าไดอารี่ของแบรนด์ สิ่งที่น่าสนใจใน essay ของเขาเนี่ยทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ เพราะว่าในแง่ของ Marketing เนี่ย ผมรู้สึกว่าแบรนด์เนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า ethical marketing หรือว่าการตลาดด้วยจริยธรรมเนี่ยสูงมาก ethical marketing เนี่ยมันแบ่งออกเป็น ห้า อย่างก็คือ หนึ่ง ด้านความโปร่งใส สอง ก็คือความด้านจริงใจ สาม คือความเข้าใจต่อลูกค้า สี่ ความยั่งยืน ห้า ก็คือการรักษาความมั่นสัญญานะครับ ซึ่งทาง Story mfg เนี่ยผมรู้สึกว่า ด้านความโปร่งใสกับความจริงใจของเขาเนี่ยจะสูง เช่น เขามีการเขียน essay หรือว่า diary ของเขาเนี่ยในเว็บไซต์ของเขาให้คนเข้ามาอ่านได้ว่าแบรนด์เนี่ยตอนนี้ถึงจุดไหนแล้ว แล้วก็มีปัญหาอะไรอยู่ หรือว่ากำลังออกแบบคอลเลกชันอะไรอยู่ ซึ่งคุณซาอิดเนี่ยตอนปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาเขียนตอนหนึ่งที่มีชื่อว่า เสื้อของเราจะเก่าลงสีตกและมีกลิ่น ฟังดูแล้วเนี่ยก็ก็เอ๊ะผมตอนที่ผมอ่านเนี่ยผมก็เอ๊ะแบบน่าสนใจดีทำไมเขาเขียนถึงด้านลบของตัวเองให้คนอื่นเห็น ที่เขาเขียนด้านลบให้คนอื่นเห็นเนี่ยเพราะว่ามันมีคนไปส่งเมลไป complain เขาแล้วแบบเขียนว่า ทำไมแจ็คเก็ตมันสีตกทำไมเสื้อของคุณมีกลิ่นทำไมของจริงมันไม่เหมือนในรูปเลย อันเนี้ยเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยอาจจะเนียนๆเงียบๆไปครับกลัวยอดขายตกอะไรงี้ แต่ Story mfg เนี่ยเขากลับเขียน essay ออกมาออกมาอธิบายนะครับ Story mfg เนี่ยเขาอธิบายอย่างนี้ครับคืออันดับหนึ่งเนี่ยเสื้อผ้าของ Story เนี่ยมันคือวัตถุดิบจากธรรมชาติแบบ ร้อยเปอ เปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา ซึ่งทาง Story เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการทำให้มันดูใหม่ตลอดเวลาเหมือนกับการที่ใช้ผ้าใยสังเคราะห์นะครับ การใช้ผ้าใยสังเคราะห์เนี่ยมันจะอีกกี่ปีเนี่ยสีมันก็สดเหมือนเดิม เพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันมาจากการผสมเคมีมันไม่ได้มาจากธรรมชาตินะครับ ต่างจากสีของ Story ที่มันมาจากพวกเปลือกไม้หรือใบไม้ต่างๆ ที่มาจากธรรมชาติแบบล้วนๆเลย ทาง Story เนี่ยเขาตั้งใจให้เสื้อเนี่ยมันมีร่องรอยของการ fade หลังจากใส่ไประยะหนึ่งแล้วจะมีรอยบ้าง ข้อพับสีถลอกบ้าง สีก็เปลี่ยนไปตามกิจกรรมที่เราทำนะครับ เป็นเสน่ห์ของการใส่ตามกาลเวลา สิ่งเล็กๆที่น่าสนใจเนี่ยของการใช้สีธรรมชาติเนี่ยคือมันไม่ได้ fade ทุกสี บางสีเนี่ยมันมีการคล้ำขึ้นด้วยหลังจากใส่ไปสักพักหนึ่ง เช่นเหมือนกับเราไปยืนตากแดดแล้วแบบผิวเราคล้ำขึ้น ซึ่งเสื้อของเขาเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนสีแบบนี้เหมือนกันนะครับ อันดับสองเนี่ยกลิ่นเนี่ยมาจากไหน เขาชี้แจงว่ากลิ่นเนี่ยมันต่างจากเสื้อยืดที่เราใส่กันประจำที่ผ่านกระบวนการย้อมสารเคมีมา กลิ่นของ Story เอ็ม เอฟ จี เนี่ยมันคือกลิ่นจากต้นต้นนั้นที่ใช้ในการย้อมสีนะครับ กลิ่นธรรมชาติแบบของใครของมัน เหมือนกับกาแฟ ชีส ช็อกโกแลต หรือว่าพวกต้นไม้ต่างๆที่มีกลิ่นของตัวเองตามธรรมชาตินะครับ การที่เขาทำสีเนี่ยโก้เนี่ยมันก็มีกลิ่นของการหมักเข้ามาติดเสื้อ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ สาม ทำไมสีไม่เหมือนในรูปนะครับ อันนี้เนี่ยทาง Story เนี่ยเขาก็บอกว่าผลของค่าดินหรือว่าค่า พี เอช เนี่ยมีผลต่อการย้อมสีด้วย เพราะว่าสีใบไม้หรือว่าสีของเปลือกไม้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันทุกอัน มันเป็นสีเดียวกัน แต่ว่าบางใบเนี่ยสว่างกว่าอีกใบหนึ่ง ซึ่งสมมุติย้อมเสร็จแล้วมาถ่ายรูปเนี่ยสีของตัวล็อตแรกเนี่ยอาจจะเข้มกว่าล็อตสามนิดนึง อาจจะต่างกันเล็กน้อย เพราะว่ามันมาจากธรรมชาตินะครับ เขาก็ถือว่าไม่เป็นไร ไม่ได้ทิ้งผ้าพวกนั้น และนี่ก็คือหนึ่งใน essay ของเขานะครับที่ เขาเนี่ยมาอัปเดตเรื่องต่างๆของแบรนด์ ซึ่งเขาทำ essay ออกมาไว้หลายบทความมากๆ แต่ว่าผมหยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง เพราะว่า ภาพลักษณ์ของ branding เนี่ยมันดี คือเขาไม่ได้ดูถูกลูกค้าหรือว่าหลอกลูกค้า เขาเนี่ยเลือกที่จะเงียบก็ได้ หรือว่าตอบเมลส่วนตัวก็ได้ แต่เขาเลือกที่จะเขียนบทความบอกที่มาที่ไปให้ทุกคนรู้ไปเลย เราลองมาสวมหมวกกันดูว่าถ้าสมมติเราเป็น Story เอ็ม เอฟ จี เนี่ย เราทำแบรนด์ที่เสื้อตัวเราเป็นหมื่นเนี่ย แล้วมีคน complain ส่งเมลมาบอกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมเสื้อตัวละหมื่นยังสีตกวะ ทำไมไม่เหมือนในรูปวะ คุณจะแก้ปัญหานี้ยังไง เพราะว่า ไม่ว่าเราจะตอบยังไงเนี่ย มันก็จะเอฟเฟกต์ภาพลักษณ์ของแบรนด์ แล้วก็เอฟเฟกต์ความรู้สึกของลูกค้าใช่ไหม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าสมมุติเราโกหกเนี่ย มันก็อาจจะมี outcome อีกอย่างนึง ถ้าสมมุติเราตอบไปตรงๆเลยเนี่ย มันก็อาจจะมี outcome อีกอย่างนึง คุณคิดว่าตอบแบบ Story เอ็ม เอฟ จี เนี่ย ตอบแบบตรงๆเขียนบทความบอกเลยเนี่ย คุณคิดว่ามันดีไหม ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ว่าแต่ผมชอบนะ พอพูดถึงวิธีการตอบเนี่ยมาคุยกันถึงแนวคิดบ้างนะครับ แนวคิดแรกที่เกี่ยวกับแบรนด์เนี่ยคุณซาอิดเขาบอกว่าอย่าเพิ่งมีความคาดหวังสูงนะครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความคาดหวังต่ำตั้งแต่เริ่มทำแบรนด์แรกๆเลยและไอ้ความคาดหวังต่ำเนี่ยแหละเป็นตัวช่วยเขาไว้ตอนที่เขา fail เขาบอกว่ามันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบช้าๆแต่ว่าอย่าทำให้ตัวเองเบื่อ ไอเดียอะไรที่มันไม่ work ในตอนนี้อาจจะ work ในอนาคตก็ได้นะครับข้ามไปทำอย่างอื่นก่อน สิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือการหา niche หรือว่าการหา taste ของตัวเองให้เจอแบบไม่โกหกตัวเองคุณเสกเขาบอกว่าอันนี้มันคือ biggest challenge เลยคือความท้าทายอย่างมาก พอเจอ taste ของตัวเองแล้วเนี่ยตลาดข้างนอกที่มี taste เหมือนคุณเนี่ยมันจะเข้ามาเอง แนวคิดอันที่สองนะครับเป็นแนวคิดทางด้านความสัมพันธ์ อันเนี้ย มันมาจากนักเขียนเอเชียผมไปดู interview มานักเขียนเอเชียสองคนเนี้ยผมเดาว่าน่าจะเป็นญี่ปุ่นมั้งเขาเป็นแฟนกันนะครับแล้วเขาก็ มาขอคุณซาอิดสัมภาษณ์แล้วก็ ถามซาอิดว่าการที่คุณกับเคที่เป็นแฟนกันเนี่ยคุณทำงานด้วยกันยังไงคุณแบ่งหน้าที่อะไรยังไงเพราะว่าการทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยมันอาจจะมีช่วงที่ความเห็นไม่ตรงกันบ้างนะครับถ้าเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยแล้วทำธุรกิจด้วยกันเนี่ย เขาจะทะเลาะกันไหมคุณซาอิดก็ตอบว่า มีคนบอกเขาว่าถ้าได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยมันเหมือนจะไม่ได้ทำงานเลยซึ่งคุณซาอิดก็บอกว่าสำหรับเขาเนี่ยมันมันไม่จริงนะครับเขา enjoy อยู่แต่ว่า เขาต้องบอกเคที่ว่าเวลาหลังหกโมงเนี่ยห้ามคุยเรื่องงานหรือว่าตอนเช้ากิน breakfast กินข้าวเช้ากันเนี่ยห้ามคุยเรื่องส่งของนะอะไรพวกเนี้ยเป็นต้นนะครับ ส่วนคุณเคที่เนี่ย เขาสามารถทำได้ทั้งวันทั้งคืน แล้วซาอิดก็บอกว่า เขาอะรักคุณเคที่มากๆคือถ้าวันหนึ่งต้องทะเลาะกับเคที่เพราะเรื่อง Story MFG เนี่ย เขาพร้อมที่จะทิ้ง Story MFG เพื่อรักษาความสัมพันธ์ของเขากับเคที่ไว้ Story ก็แค่เสื้อผ้า แต่ว่าความสัมพันธ์ของเขากับเคที่มันมันสำคัญกว่า ผมชอบคำตอบอะไรแบบนี้มากเพราะว่า เขาดูเป็นคนที่ honest มากๆนะครับแล้วก็ให้เกียรติแฟนเขามากนะครับซึ่งผมผมชอบตรงนี้ แบรนด์ที่แบบยอดขายแบบเป็นล้านปอนด์อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็ยังตอบอะไรอย่างนี้อยู่ก็เป็นเรื่องที่ น่ารักดีนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Story MFG ใน episode สองนะครับใน อี พี นี้ก็ได้พูดถึงเรื่อง ราคาของเสื้อที่มาที่ไปของเสื้อนะครับแล้วก็คำถามชวนคิดไดอารี่ของแบรนด์แนวคิดน่ารักน่ารักของคุณซาอีดนะครับ ถ้าฟังแล้วชอบก็เข้ามาฟังเข้ามากด sub ได้เรื่อยๆนะครับผมจะเอาแบรนด์ที่มีเรื่องเล่าน่าสนใจประมาณนี้มาเล่าให้ฟังอีกใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็จะเล่าถึง Story MFG ประมาณนี้ครับไงขอบคุณมากๆนะครับที่รับฟังจนถึงตรงนี้ครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ